ไอเสมครับ
ครับ
ผมขอดูรถเก๋งสีแดงหน่อยครับ
ขอรถเก๋งสีแดง
ผมแดงในสายเลือด
ว้ายจะเอาแต่สีแดงเท่านั้น
แดงอย่างเดียว
แดงในสายเลือด
แมนครับ
เอาแดงทุกอย่าง
แดงทุกอย่าง
บ่แดงแต่แขว
แมนครับ
นะเอาอย่างงี้อยากได้รถเก๋งสีแดงเดี๋ยววันนี้ให้ดู2คัน นะให้เลือกแล้วระหว่างแบบแต่งเต็มกับแบบเดิมๆดูก่อนนะ เอาแบบแต่งเต็มหรือแบบเดิมมีให้เลือก2คัน
ครับผม
เอาแดงๆเลยบ่
ขอบคุณครับไอ้
นะมาวันนี้จัดให้ นะแบรนด์หลัก All New Toyota Yaris กับ All New Vios Toyota
มันประมาณอันเดียวกันไป
อันเดียวกันแหละ
เออ
นะเรียกว่า Yaris กับ Vios แล้วกันเนาะนะมาคันแรกนะรถแบรนด์หลักแดงทั้งคัน นะกระจกดำนะ แม็กดำลมควันดำเป็นตัวท็อปเป็นยาริสสีแดง 1.2 S Sport ตัวท็อปสุดโฉมปี 18 ผ่อน 6,000 เอามือนี่เอาผ่อนจังหวัด
5-6,000นั่นล่ะ
5-6,000 มีแต่งเต็มผ่อน 5,000 มีเดิมๆผ่อน 6,000 โอเคป่ะ
โอเค เขาทายอยู่
นะเอาให้เลือก 2คันระหว่างแบบแต่งเต็มกับแบบเดิมๆอันนี้เดิมจากโรงงานเลย
รถคันนี้งามเถอะเว้ย
แต่งแบบเดิมๆเดิมๆจากโรงงานเกียร์ออโต้เบาะหนังปุ่ม push start อันนี้แต่งจากโรงงานเดิมๆนี่เดิมๆสวยๆ นะเป็นตัว A-Type นะ 1.2S นะรุ่นนี้มันจะมี J E G แล้วก็ S นะตัวนี้คือ S Sport คือท็อปสุดของรุ่นนะปุ่ม Push Start พวงมาลัย multifunction เกียร์ออโต้ นะเมื่อกี้นี้มี FC เรียกเสียยะเดี๋ยวรอสักครู่
รอสักครู่รอสักครู่
เจ้าเดิมป่ะ
เจ้าเดิมครับ
เครื่อง 1.2 สวยๆสวยงาม โอ้โห คันหน้าฝากระโปรงเดิม เอาไปผ่อน 6,000 บาทตัว S Sport เดิมๆจากศูนย์ ให้เลือก2คันระหว่างแต่งเต็มกับเดิมๆมาคันที่2เป็น Vios แต่งเต็มโฉมปี 14 ดูไฟหน้า แต่งมาสวยงามไฟตัดหมอกโหลดเตี้ยล้อแม็กสีขาวลายจีนสวยๆฝากระโปรงเป็นคาร์บอน มีจมูกด้วย
รอเถอะได้
เอ้าก็บอกคำพร้อม
นี่คำพร้อม
เครื่อง 1.5 เบาะซื้อผู้เดียวเพราะว่าคำพร้อมแล้ว
ต้องใส่ค้นคำอีกปะ คำมาแล้ว
ผ่อนเดือนละ 5,000 ล้อแม็กสวยงามโหลดเตี้ย นะเกียร์ออโต้กุญแจรีโมท ดิฟฟี่จอภายในแต่งด้วยแคปรากคาร์บอนทั้งเบิดเลย หูฉลามสีดำ สุดไม่สุด
สุดจัด
เหยียบนี่ต้องบอกว่าเบิ้ลตัดสับระเบิดเลยนะเหยียบนี่ปัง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 
โอ้ยเหยียบตะมวนคือจังกองยาวเถอะเนาะ
ท่อนี่สุดยอด นะอ้าวให้เลือกสองคันระหว่างแต่งเต็มกับเดิมจากศูนย์ ชอบคันไหนสกิดมาผ่อน5-6,000นะต่างจังหวัดซื้อได้ครับเหนืออีสานกลางใต้นะมีบริการทำสัญญาถึงที่ส่งรถฟรีถึงหน้าบ้าน นะจัดได้ทุกอาชีพมาเลยครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดนาเฮ็ดหน้าเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภ.กรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับ10 ล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเร่แผงร้อยตลาดนัดคลองถมประมงทุกอาชีพ ฟรีดาว บัตรประชาชนใบเดียว นะเป็นกำลังใจให้เสมและก็ทีมงานพิมพ์คำว่า
โคตรสุด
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 โคตรสุดโคตรสุด
โคตรสุด
ไอเสมของแท้ไอเสมของจริงไอเสมจัดให้ไอเสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้านแจ๋ว